เนื้อหาที่มีรูปแบบดังต่อไปนี้ ไม่สามารถสร้างรายได้ผ่าน เฟสบุ๊ค อ้างอิงจากศูนย์ช่วยเหลือทางธุรกิจของเมตา มีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ
รูปแบบที่ หนึ่ง วิดีโอแบบคงที่ คือเนื้อหาที่มีภาพนิ่งหนึ่งภาพ และแทบจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลย รูปแบบที่ สอง โพลภาพนิ่ง คือเนื้อหาที่มีการโพสต์เพื่อจุดประสงค์ของการมีส่วนร่วมที่เพิ่มขึ้นเพียงอย่างเดียว โดยการขอให้ผู้คนตอบคำถามที่ตั้งขึ้นจากเนื้อหาดังกล่าว สาม สไลด์โชว์รูปภาพ คือเนื้อหาที่แสดงภาพนิ่งเป็นหลักที่เล่นแบบต่อเนื่อง สี่ วิดีโอแบบวนซ้ำ คือเนื้อหาที่เล่นซ้ำและแสดงส่วนเดิมซ้ำหลาย ๆ ครั้ง เนื้อหาแบบวนซ้ำอาจรวมถึงภาพกิฟต์และเนื้อหาที่มีความยาวแตกต่างกันไป ห้า การตัดต่อข้อความ คือเนื้อหาที่แสดงภาพนิ่ง หรือภาพเคลื่อนไหวเป็นหลัก โดยมีข้อความซ้อนทับ หก โฆษณาแบบฝัง คือเนื้อหาที่เราใส่โฆษณาแทรกเข้าไปในคลิปวิดีโอของตัวเอง รูปแบบเนื้อหาต้องห้ามที่กล่าวมานี้เพื่อนๆคงพอเข้าใจนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ